ใช่ครับ สวัสดีครับ
ก็ดีใจเนาะที่พี่มาเยี่ยมอยู่กันตั้งไกลใจไม่ถึงจริงมาไม่ถึงนะอุบลเนี่ย
<laughs> มา
สวัสดีจ้า อันนี้น้องเพนหลังบ้านทนายอุทัยยึดช่องพี่สาวดารุณีเรียบร้อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะนี่น้องเพนจะพาดูนะคะ ความเป็น
ไปไปไปเราดูที่
ความเป็นเจ้าบ้านค่ะ อันนี้คือ ที่นอนที่น้องเพนจัดให้พี่สาวดารุณีนอนนะคะเอาแบบภูทรเลยน้องเพนนอนแบบไหนพี่ก็นอนแบบนั้นแต่พี่ง่ายมากง่ายสุดๆเลยพากินอะไรก็กินพานอนตรงไหนก็นอนนี่นะคะ แล้วตรงนี้ไม่ได้ว่ามีแต่พี่สาวดารุณีอยู่คนเดียวนะคะมันมีเจ้าสี่แสบ มันจะแอบเข้ามาขอที่นอนนะคะมันจะมาอยู่กันตรงนี้เต็มเลยนี่นะคะนี่คือ
เผลอไม่ได้ เผลอจะนอนด้วย
อ่าอันนี้คือสองคืนที่ผ่านมาวันพี่พี่ดารุณีพี่นอนตรงนี้นะคะไม่รู้
นอนสบาย
ไม่รู้ได้หวยหรือเปล่าเรามาถามกันนะคะ เป็นยังไงคะเจ้าของช่อง นอนนอนบ้านน้อง
สวัสดีค่ะ
นอนบ้านน้องเพนสองคืนได้หวย
สบายมากค่ะ
ได้ตัวไหนบ้างหวยมาบอก เอฟ ซี หน่อย
<laughs> ยังไม่ฝันนะคะ <laughs> หลับสนิทซะจนไม่ได้ฝันเนี่ย
ยัง <laughs> ไม่ฝัน
หลับสบายเกิน
แล้ว แล้วแล้วน้องเพนจะเล่าให้ฟังนะคะไม่ได้นอนแบบถึงแม้บรรยากาศบ้านบ้านบ้านน้องเพนมันจะอยู่เงียบมันจะเงียบมันอยู่กลางสวนนะคะแต่ว่า อ่า
ก็จะมีเสียงข่าวประกอบตอนดึก
กลางคืน กลางคืนเนี่ยลูกชายของน้องเพนเนี่ยสี่ตัวแล้วก็มีหมาข้างบ้านมาอีกสองตัวเป็นหกตัวมันจะมาทำการเปิดเปิดวง มันหอนกันทั้งคืนนะคะเนี่ยพี่ใหญ่เจ้าหมอก นี่ค่ะน้องเล็กเจ้าปะโก ตัวที่ตัวที่โดนกัดนะนะคะตัวที่ป่วย แต่ก่อนตรงนี้จะมีแค่น้องเพนก็หามเข้าไป นอนตรงนี้ก็ให้น้องปะโกนอน เช้านี้ตอนแรกมีโปรแกรมว่าจะไป ไปสวนพี่นายกศักดิ์นะคะบ้านตากแดดห่างจากบ้านน้องเพนไปเยอะเหมือนกันแต่บรรยากาศเป็นแบบนี้ก็คือไม่สะดวกหลายๆประการนะคะก็ไว้ พี่อาจจะไม่ได้มาหาเรา ในในอีกในปีนี้อาจจะไม่ได้มาแต่ว่าเราจะส่งตามไปนะคะอินทผลัมตอนวันศุกร์แต่นี้คือเฉอะแฉะมากนะคะ เช้านี้ กับข้าวที่น้องเพนทำให้พี่กินนะคะ แววแวว
หมดแล้ว
แกงเห็ดเผาะนะคะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้ผัดผักค่ะอันนี้น้ำพริกปลาทูหน่อไม้ต้มในสวน มาบ้านน้องเพนได้กินของแปลกแน่นอนนะคะ
บ้านแน่นอนจ้ะ
นี่เป็นครั้งไม่ใช่ครั้งแรกเนาะเป็นเป็นเคยกินอยู่ใช่ไหมคะเห็ดเผาะเคยกินอยู่เนาะ
เคยกินค่ะเห็ดเผาะ
แล้วก็มากินที่น้องเพนแกงให้กินใหม่เป็นเห็ดอัดฟรีซอาจจะไม่อร่อยมาก
ก็ยังอร่อยอยู่ค่ะ
แต่ก็ ก็ยังเอาพี่บอกว่ายังอร่อยอยู่
<laughs> เห็นพ่อใหญ่กินใหญ่เลย
แล้ว พ่อใหญ่พ่อใหญ่กินไม่รอไม่รอแขกเลยนะคะคำใหญ่มาก ตอนแรก ถ้าฝนไม่ตก เราก็คิดคิดกันว่าจะพาพี่ไปเก็บเห็ดนะคะอันนี้คุยกันไว้หลายวันละ อยากจะพาไปเก็บเห็ดแต่ฝนไม่เป็นใจนะคะ
กลัวไปย่ำเห็ดก็เลยไม่พาไป
<laughs> คิดว่าถ้าไปเราก็เอาซาเล้งไปกันง่ายๆป่าป่าในบ้านนะคะเห็นมีข่าวว่าเห็ดออกด้วยนะแต่ว่า
อืม
ก็คือ ไม่ได้ไปค่ะคุณสรุป ก็วันนี้วันนี้วันนี้พี่ดรุณีไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะก็อาจจะติดด้วย เกรงว่าเสียงจะไปรบกวนพ่อใหญ่จะทำคลิปนะคะนี่ค่ะเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเอ่อมาแล้วมาแล้ว
บ้านกำลังมา
เจ้าบ้าน
ครับผม
<laughs>
<laughs> วันนี้พี่ดรุณีจะเดินทางแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
ก็ดีใจเนาะที่พี่มาเยี่ยมอยู่กันตั้งไกลใจไม่ถึงจริงมาไม่ถึงนะอุบลเนี่ย
มายังอบอุ่นเลยแบบ
มีคำคมด้วย
เออ
สบายๆเลย
แม้แม้ว่าเราจะไม่ได้พาไปเก็บเห็ดก็หวังว่าโอกาสต่อไปพี่จะมาเยี่ยมเราอีกเนาะพ่อ
ฝน
อืม
ใหญ่เนาะ
ฝนมันฝน
อืม
ฝนไม่เป็นใจ
มันชุกวันนี้วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยฝนไม่เป็นใจ
ฝนไม่เป็นใจ สวนอินทผลัมก็ไม่
ไม่
สวน
ได้ไป
ได้ไป
มีมาเนาะก็ไม่ได้ไปเนาะ
ไว้ไว้เรามาใหม่เนาะพี่ดารุณีเนาะไว้ไว้เรามา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ไว้มาใหม่
ไว้มีโอกาส
ใหม่ เราต้องมาแน่นอนแล้วเมื่อวานนี้พี่สาวซื้อหม้อหม้อกระทะนะคะเราไปดูกันอันนี้นะคะหม้อหม้อหม้อชาบูหม้อกระทะชาบูที่พี่บอกว่าซื้อไว้เป็นที่ระลึกให้ให้มันมี
อ่าอ่า อ่า <laughs> กระทะกระทะกระทะ
มันมีถนนอินทิรามีซอยแบ็กแจ็คอันนี้ก็เลยมีหม้อซุกี้ของพี่สาวช้างแดงไว้ให้หลังบ้านเป็นที่ระลึกนะคะหลังบ้านไม่ใช้นะคะเนี่ยเมื่อคืนใช้งานไปแล้วจะเก็บซ่อนอย่างดีเลยกลัวอะไรรู้ไหมคะกลัวมีคนเอาหม้อเรามาใช้แล้วเราขี้เกียจล้างจานนะคะ <laughs>
กลัวจะโดนแช่ไว้ใช่ไหม
กลัวหม้อจะพังเดี๋ยวเขาจะแช่ของหลังบ้านไว้นะคะพี่ๆโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ น้องเพนขออนุญาตที่ที่เป็นคนถ่ายให้ที่เป็นคนพูดนี่ขอโอกาสยึดช่องหนึ่งวันนะคะเพราะว่าจะสอนพี่พี่เพลินในการตัดต่อคลิปนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่เคยทำคลิปสั้นเลยมีแต่ลงช็อต
ตัวแทนตัวแทน เออ
จะได้เป็นแนวทางเราทำเป็นก็จะได้แนะนำนะคะไม่เป็นมากก็สักนิดนึง แลกเปลี่ยนกันนะคะความรู้สำหรับคลิปนี้ก็
ความรู้เพิ่มเติม
ขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจที่มีให้ช่องของพี่สาวดรุณีนะคะน้องเพนก็ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณทุกความรักที่มีให้ครอบครัวน้องเพนเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ